เพราะอะไร มันต้องมีเหตุผลแหละ เรามีต้องแบบ body เรามันเยอะมาก ส่วนแรกที่คุณอยากจะจิ้ม แล้วสามสองหนึ่งเธอต้องจิ้มเลยนะ โอเคนะ
สามสองหนึ่งจิ้มอาจื้ออันแรก
อาจจะอะไรนะ
อาจื้อ
เด็กบ้านแกมมี่ชอบมีเอฟเฟกต์ให้ตัวเองเวลาออกอีเวนต์ฉันชอบ นะจ๊ะ
อาจื้ออาจื้ออาจื้อสาม
สามทีละที่ก่อน
เทียที่ก่อน
ขอทีละที่ถ้าพร้อมแล้ว
อ๋อโอเค
มาร์คสามไอ้สองหนึ่งจิ้มค่ะ เขาจิ้มค่ะ เพราะอะไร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 
เพราะว่า ชอบเสียงชอบเสียงฟอร์ด
อ่า
เสียงมันเพราะจริง
อยากได้ยินบ่อยๆไหม
อยากอยากได้ยินเมื่อกี้คุยกันข้างหลังว่าวันนี้ร้องเพลงอะไร บอกว่าร้องอีกนิดบอกว่านึกว่าร้องรักแรก
เออ
เพราะว่าอยากเห็นน้องร้อง
อ
อยากเห็นน้องร้องเพลงรักแรกเพราะว่า
ื ม
พอเพลงออกมาแล้วชอบเพลงนี้มากเหมือนกันแล้วก็เฮ้ยฟอร์ดฟอร์ดอยากให้ฟอร์ดร้องให้ฟัง
อืม อ่า แล้วเมื่อกี้มาร์คบอกนะ มาร์คสะกิด เธอเธอเขาร้องร้อยเปอร์เซ็นต์เขาร้องแบบหูหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
นี่เขาใส่เต็มอยู่แล้วไม่กักอยู่แล้ว
อ่า
ครับผม
อ่ะ ส่วนที่สองมาดูกันเมื่อกี้คอพอชอบเสียง เมื่อกี้คอพอชอบเสียงมาร์คเลือกต่อสามสองหนึ่ง เพราะอะไร
เพราะว่า ตอนแรกเสียงมันออกจากคอ แล้วก็ต้องออกทางปาก ถูกไหม
ถูก
ก็ยังอยู่ในเสียงชอบเสียงเขาอยากได้ยิน
ยังอันนี้คืออยากได้ยิน
อยากได้ยิน
ยังเป็นโหมดอยากได้ยินอยู่
อยากได้ยิน
คอเริ่มที่ปากไม่ได้ไม่ได้อยากจะจับ หรือเมื่อกี้แอบแตะอ่าง
ไม่ไม่ได้เตะอ่างนี่แค่จิ้ม
อ่า เอาเป็นว่าอย่างที่สามมาดูกันว่ามาจะจิ้มอะไรของฟอร์ดถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง เธอ
ครับ
เธอ จะบอกว่า เธอจิ้มแก้ม แก้มมันมีเสียงออกมาได้ไหม ไก่พ่อพ่อจะเล่นมุกอะไรพ่อจะเล่นมุกอะไรพ่อจะไปทางไหน
ไม่ มีมีหมายถึงว่าอ่าโอเค ไม่รู้จะจิ้มส่วนไหนแล้วหันไปเห็นแก้มแก้มน้องเขาน่ารัก มันมันมันเนียนแล้วมันนิ่มๆมันเนียนแล้วมันใสมันนิ่มๆมันน่ารัก
มันมันเนียนอะไรนิ่มๆหรอ แล้ว
อย่าบอกนะ
แล้ว แล้วฟอ
อย่าบอกนะ
ร์ด ฟอร์ดทำไมถึงแก้มเนียนและแก้มนิ่มได้ขนาดนี้ละฟอร์ด
อ่า ไม่ผมบอกก่อนเลยว่านอกจากเราทาครีมอะไรพวกเนี้ยเพราะทาครีมมันเป็นภายนอกเนาะ
ครับ อ่า
อ่ะเรื่องพวกนี้มันต้องมาจากภายในบ้างผมว่า
อืม
ถูกต้อง
นี่ครับ L อ่ากลูตาไทโอนกลูตาไทโอนกลูตาไทโอนก็คือมันช่วยให้หน้ากระจ่างใส
อ่า จ้านี่นะคะอ่า ครับ ต่อพ่อ
อืม
ให้ครั้งเดียวเมื่อกี้เมื่อกี้กี่ครั้งเมื่อกี้กี่ครั้งฟอร์ด
ไม่จิ้มครั้งเดียวมันจะรู้ได้ไงว่าเด้งอ่ะ
เอ้ย
อ้าว
เพราะเราจิ้มหลายครั้งจะดูเออมันเด้งได้นะ
อ่า
อ่า
อ่างั้นเมื่อสักครู่นี้เป็นของฟอร์ดนะคะเป็นส่วนไหนสามสองหนึ่งไปค่ะ
อ่า อ่าจิ้มแล้ว
อันอันนี้อันนี้จิ้มคางด้วยนะ
ไม่จิ้มจิ้มนี่ตรงปากแบบปากปากปาก
ยังไงล่ะพ่อ
เพราะว่าผมมาตัวสูงน้อยกว่ามันคือสิ่งแรกที่ผมเห็น
อ๋อพอดีอ่ะ
จริงดู ดูความแบบ
เธอ
เราตัวสูงน้อยกว่าเนาะ
ไม่เชื่อคือคือไหนลองหันหน้าแล้วแบบลองอยากอยากวัดแบบหันหน้ามองกันแล้วแบบสายตาเธอมันจะอยู่ที่ปากจริงหรอไหนสามสองหนึ่ง อ๋อ ไหนดูซิเอาใหม่ซิเอาใหม่ซิยังไงนะ อ๋อปากมันเป็นส่วนแรกที่คุณจะได้เห็นตลอด
เพราะถ้าอย่างเงี้ยเห็นถ้าอย่างเงี้ยมันจะตรงเลยมันจะตรงเลยนะฮะอย่างเงี้ยเลยละอาทิตย์เนี้ย
เลยนะ
อันนี้เลยอันนี้จะไม่ตรงแล้วถ้าเงย
เขาเห็นปากคุณเป็นส่วนแรกแล้ว
ใช่ส่วนแรก
ใช่ครับ
คุณเห็นอะไรของส่วนแรกไหนดู
ตา
ตา มาดูส่วนที่สองไหมว่าคุณจะจิ้มอะไร
ได้ ได้ครับ
ฟอร์ดสามสองหนึ่งจิ้มค่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
คอเหมือนกัน
อ๋อคอเพราะอะไรล่ะพ่อ
อ่า เพราะเสียงเขาก็ดีเหมือนกันเขามีความแบบ เสียงนุ่มทุ้มลึก
นุ่มๆดึกยังไงยังไงยังไง
ยกเว้นแบบตอนพูดตลกนะอะไรก็จะตลก แต่แบบหมายถึงแบบเวลา
ค่ะ
พูดพูดใดๆพูดแบบพิธีกรพิธีกรหรือว่าแบบการแสดงเขาเสียงเขาแบบเท่
พูดใดๆอ่า
ใดๆใช่ ติด
แล้วเวลาแบบคุยด้วยกันนี่แต่ต่างคนต่างชอบเสียงซึ่งกันและกันอย่างนี้แบบไม่โทรไปหากันหรือว่าคุยกันบ่อยๆเพราะว่าชอบเสียงเหรอคะ
มีเอาจริงๆเราพิมพ์ไลน์กันน้อยจะโทร
อ่า ใช่
ไม่ไม่ไม่ชอบข้อความ
หมายถึงว่า ไม่ชอบจะมีอะไรก็จะโทรเลยว่าจะได้แบบรัดรวบแล้วบอกทีเดียวเลยอะไร
ใช่ใช่ใช่ เลยดีกว่า เออ
เออ เวลาคุยกันเขาชอบโทรมาด้วยคำประโยคแรกของเขาคือ
เฮ้ยเฮ้ยฟอร์ดฟอร์ดอย่างนี้
อื มของคุณล่ะ
แล้วฟอร์ดว่าฟอร์ดก็จะพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่อยู่ไหนผมอยู่ตรงนี้มาไหมอะไรเงี้ยอย่างตอนไปญี่ปุ่นใช่ปะ
ญี่ปุ่นใช่
ญี่ปุ่นหนุ่มนอนคนเดียวแล้วไม่มีใครไปฟอร์ดก็จะแบบมานี่ไหมไปตลาดปลาตอนเ
อ่า
อ้าว
ช้า ผมว่าเออเอาเลยฟอร์ดเต็มที่
อื
พี่ไหวจริงจริง
มมาส่วนสุดท้ายดีกว่ามาส่วนสุดท้ายจะจิ้มส่วนไหนถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งจิ้มค่ะ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คืออะไรอันนี้คือจะจะจอง
ผิว
ผิว
ผิว ก็คือถ้าจิ้มอย่างนี้มันจะเห็นยากไง
อ่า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 
ปกติต้องจับขึ้นมา อ่า
แล้วทำไมต้องเป็นผิวส่วนนั้นมันผิวอะไรทำไมทำไมถึงเป็นผิว
อ๋อ เขาใส่เสื้อแขนยาวอ่ะก็ตรงนี้
อ่ะ
อื
โอเคเดี๋ยว
ตรงนี้ไม่เป็น
ม
อ๋อ
ผิวเพราะว่าอ่ะถึงแบบพี่เขาไปทะเลมาบ่อยๆอ่ะเห็นเขาชอบไปทะเลไง
เฮ้ย activity คือไปทะเลบ่อยมาก
ถูกต้องครับ
ใช่
เฮ้ยแต่อย่างเอาจริงๆผิวผิวดูสุขภาพดี
เออผิวไม่แบบแห้ง
อยู่แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
กร้านอ่ะ
ใช่ผิวดูอมชมพูสุดๆอันนี้ไม่ได้บอกใครบอกตัวเอง
จริง บอกตัวเอง
อุ๊ย
อุ้ยอะไรอะพ่อ
บ้าบอขายของปะเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยบ้าบอ
อย่า เพราะอะไรทำไมดูแลตัวเองไงอะสมมติว่าต้องออก
อุ๊ย
เพราะใช่เพราะว่าผมชอบทะเลชอบไปอยู่กับทะเลแล้วบางทีไปแต่ผมไม่อยู่
แดด อ่ะ มนกันให้พอพอในรอบนี้เราจะมาจับนะคะผู้โชคดีทั้งหมดห้าคน
โอ้โห ห้าคน
ห้าคน
แล้วนะคะเดี๋ยว พนักงานนะคะแอดมินกำลังแบบว่าเช็คสิทธิ์อยู่ว่าแบบเราไม่ได้ไป
เอาแล้วจะมีหวัง
เราไม่ได้วิ่งไปทำบัตรประชาชนใหม่เมื่อสักครู่นี้
ไม่ดีไม่ได้เนาะ
เนี่ยจังหวะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
จังหวะเขาเดินออกมาเบียดเบียดอ่ะก็กระเป๋าตรงเป๋าตังปุ๊บออกมาเลยเพราะบัตรประชาชนมันหลุดมาเลย
หยิบบัตรประชาชนเข้ามาเลย
มิจฉาชีพ
ไม่ดี อ่า
ต่อมาค่ะพี่ฟอร์ด
ต่อไปครับอ่าเป็น international fans ละ
อ่า
inter fan inter fan
international fans ครับ Vincent Fong อ๋ออ่าได้ได้ได้
Mister วินเซนต์ฟอง congratulations
อ่าข้อความคือ
ข้อความคือ
slay your characters สู้ๆนะ
ค่ะ
อ๋อ thank you
slay your characters
yeah แปลว่า
slay
ก็
แบบ
ยินดีด้วยค่ะ
อ่าคิดด้วยคิดด้วย
กรีดด้วยกรีดด้วยกรีดกรีดก่อนกรีดก่อน
โอ้เดี๋ยวเจ็บคอน้องเจ็บคอ
เธอเธอจะไม่มีเสียง
โอ้น้องอาจจะเจ็บคอ
อ่ะอ่านข้อความสักนิดหนึ่ง
อ่าอ่า I love you นะจ๊ะ คนเก่งมาก ๆ เลย อีเวนต์ครั้งแรกสู้ ๆ นะคะ มีความสุขมากๆนะ
เฮ้ยนี่อีเวนต์ครั้งแรกเหรอ
ชะของ
ใช่ใช่
เชิญพี่มาอ่านข้อความหน่อย
เชิญครับผม
อ่าข้อความนะครับ สิ่งที่เป็นกำลังใจให้มาร์คฟอร์ดทำงานทุกๆวัน
คือ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่เขาเขียนมาแค่นี้สิ่งที่เป็นกำลังใจให้มาร์คฟอร์ดทำงานในทุกๆวัน
คือเขาอาจจะเขียนผิดนิดนึงว่า เขียนข้อความว่า
เดี๋ยวว่าเจอกันที่ไต้หวันนะคะ love love
เฮ้ยเขาเขียนภาษา
แต่เขียนเป็นภาษา
เฮ้ยเขาเขียนภาษาไทยได้ไงอ่ะ
ไทยด้วย
เขียนเป็นภาษาไทยด้วยนะ
เขาเขียนภาษาไทย
จริงเหรอ
อ่า you come here
you you can speak Thai you understand no yeah yeah come on come on come on baby
can you speak Thai อ่า and take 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 your I D your I D card
อ้าวนี่เอานี่หรือนี่เอางง
อ้าว
นี่อ่ะอ่ะ
อ้าว
อ้าว
อ้าวอ่ะเดี๋ยวให้เขาเช็ค
เออมันมีสองอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เช็คเอ่อตัวตนแล้วกันนะคะ ว่าเขียนถูกไหมจ๊ะอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเช็ค
อ่า
เราครบเรียบร้อยค่ะ
ครบแล้ว
เดี๋ยวให้มาร์คกับฟอร์ดยืนตรงกลางนิดนึงนะคะ
ครบแล้วใช่ไหม ได้ครับได้
ระหว่างนี้
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
อ๋อเหรอ
อ๋อ
และนี่คือสิบท่านของเราค่ะเสียงปรบมือ
แล้วฟอร์ดรู้จัก
โอ้
ขออนุญาตแบบ
อีกใบหนึ่งป่ะ
อีกหนึ่งใบไหมคนที่ไม่ได้มามารับจากน้องเลยนะจ๊ะขอบคุณครับขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอบคุณค่ะ
อ๋อน่าจะอีก
ขอบคุณนะจ๊ะ
โอ้ย
thank you อันนี้คือกกต
อ๋อ
เขาคือแบบว่าเป็นคนที่แบบตรวจสอบเออตรวจสอบ
ตรวจสอบ อ่า
อ่าเป็นใคร
คนสุดท้ายฮะ
สวดมนต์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 
อ่า
Congratulations Mister or Missus คุณธรารัตน์อภินันทนาการค่ะ
อยู่ไหม
คุณธนารัตน์อภินันทนาการครั้งที่หนึ่ง
อยู่ไหม โอ้โอ้อย่าอย่าโดดนะแต่แต่แต่ค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนด้วยประชาชนด้วย
บัตรประชาชน
สิบเก้า
แปด
แปด
ไม่ดีไม่ดีเท่าไหร่
ไม่ดีไม่ดี ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่ไหมนามสกุลอภินันทนาการเลยนะใช่ใช่
อภินันทนาการ
ถูกไหมเธอฉันไม่ฟังไม่รู้เรื่องยังไงนะ
ถูก
วิ่งมาอยู่วิ่งมาอยู่
ไม่มาอยู่
ยังไม่อยู่
อภินันทนาการจริงๆอภินันทนาวิ่งลูก
ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวตกบันไดเอา
ฉันฉัน love พี่ฟอร์ดมาก
โอ้โห
พี่ฟอร์ดแบบเออได้ได้ได้เดี๋ยวใจเย็นครับเออพี่มาร์คดูเป็นกำลังใจมากกว่าเดิมอีก
นับถอยหลังเลย
นับถอยหลังเลย
สิบ
เก้า
เก้าเดี๋ยวให้ทีมงานเช็คสองแถวไหมฮะโอเค เก็บหมดไหมคะ ถ้าไม่หมดบอกนะคะพี่ตากล้องเรามีเราเรามีอีเวนต์ครั้งเดียว
หมดแน่นอน
เราเราจะได้ภาพที่สวยที่สุดนะคะ เราจะให้เวลานิดนึง หมดไหมคะ หมดค่ะ โอเค
อ่า
ขอบคุณทั้งสิบท่านค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
เชิญทางนี้เลยลูก น้องแบบดีมากๆ ห้างมันแตกยังไง
ชอบอยู่แล้วเพราะอยากฟังฟอร์ดร้องเพลง อันนี้โอ้โหอันนี้ผมชอบในในแก๊งประธานก็เวลาไปอ่ะก็เวลามีเพลงอะไรที่เราชอบอ่ะ
เอ้ย
ก็จะเดินไปแบบไอ้ฟอร์ด
ลองให้ฟังหน่อย
ร้องร้องให้ฟังหน่อย
ทำไมถึงเป็นฟอร์ดที่อยู่ใน list ชื่อแรกที่คุณอยากจะฟัง
มันเก่งสุดอ่ะฟอร์ดร้องเก่งสุดอ่ะ
โอ้ยโค
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อันนี้ชมในฐานะอะไรอะจ๊ะ
ในฐานะ อันนี้เราตัดสินเรา
แฟนคลับ
ตัดสินจากตัวเราเองหมายถึงว่า
โอเค
ลองลองดีจริง
ถือว่าตัวเองเป็นแฟนคลับ
แฟนคลับ
เสียงเสียงเพลงเขาเลยปะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เป็นแฟนคลับอีกทีหนึ่ง
เป็นแฟนคลับรู้สึกยังไงที่เขามาเป็นแฟนคลับเรา
โอ้โห
เป็นแฟนครับ
อะไรนะ อ๋อแฟนคลับที่ขอโทษ
เป็นแฟนคลับ
มันเป็นหน้าที่
โอเคครับผม
ยังไงลูก
รู้สึกดีใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเขาเป็นคนร้องได้นะแต่แบบเขาไม่ค่อยมั่นใจผมว่าพอแบบออกอีเวนต์หรืออะไรพอมีแบบงานอะไรที่เขาร้องเพลงก็แบบคิดว่าเฮ้ยสู้ๆเขาผมว่าเขาร้องได้จริงๆอ่า
อื ม
ใช่ไหมอ่าพอไหม
พอไหมพอไหม
ใช่ไหม อ่า
เราต้องให้กำลังใจมาร์กเยอะๆนะคะ
สู้ๆใช่
แล้วก็ต้องปรบมือดังๆ ให้กับฟอร์ดเลยจริงๆ บอกเลยว่าคู่นี้ เปียงเปียงเปียงมาร์คฟอร์ดค่ะ
ขอบคุณครั บ
ในช่วงถัดไปนะคะ นี่เป็นช่วง part สุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะอยู่ด้วยกัน
ครับผม
ขออนุญาตว่าวันนี้เราจะ
ตรงกลาง
อย่างนี้หรือว่า
อ่ะเอาเป็นภาพคู่ก่อนกับเวทีกับ
อ๋อ
อ๋อ
เวที
อ๋อจากเวที
นะจ๊ะ
อ๋อกับเวที
นะจ๊ะอ่ะสามสองหนึ่งอ่ะแฟนๆรัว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 
เก๊กเร็วเหมือนกันเนาะ
โอเค
เขาเขาเพิ่งมา
กล้องกลางนะคะกล้องกลางนะคะ นี่ ต่อมาค่ะแฟนๆค่ะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปนะคะกับแฟนๆค่ะเดี๋ยวหันเป็นเซลฟี่เชิญ
อ่า หันไปทางนี้
ได้เลยจ้ะ
ตากล้องด้านบนค่ะ
ได้ครับผม
ตอนนี้อินฟลูเอนเซอร์ผู้บริหารทุกท่าน
นั่งไม่ได้นะนั่งหงาย
โอเคค่ะ มานะคะ โอเคเธอด้านบนเห็นด้านบนเห็นเอาเลยลูกเอาเลยลูกอภินันทนาการโอเคนะ โอเค อ่ะป้ายไฟป้ายไฟยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมา โอเค ขอบพระคุณอ่ะอีกหนึ่งกล้องอีกหนึ่งกล้อง มีอันนี้วิดีโอก่อนไหมคะวิดีโอนะดิฉันจะพูดชื่อแบรนด์เราดิฉันจะนับเราพูดชื่อแบรนด์ดังๆพร้อมกันให้ผู้ใหญ่ใจดีของเรายิ้มได้วันนี้นะคะเมดิวิชพูดพร้อมกันนะคะเมดิวิชแบบดังๆ
ครับ
นะคะสามสองหนึ่ง
เมดิวิ
สามสอง หนึ่ง สุดท้ายให้ห้างแตกสามสองหนึ่ง มาฟอร์ดขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ต่อไปค่ะขอกราบเรียนเชิญผู้บริหารเมดิวิสนะ
ครับ
ครับผม
คะทุกทุกท่านนะคะบนเวทีกราบเรียนเชิญค่ะ เชิญผู้บริหารค่ะ อ่ะปรบมือให้ผู้บริหารนะจ๊ะดีมาก สวัสดีค่ะท่านเชิญได้เลยนะคะสวัสดีค่ะท่านเชิญค่ะ
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ
นะคะเดี๋ยวจะให้ผู้บริหารขนาบนะคะหนูหนูยืนตรงกลางดีๆลูก
อ๋อได้ครับผม
ขอบพระคุณท่านผู้บริหารเอ่อชิดน้องได้เลยนะคะชิดน้องได้เลยค่ะท่าน ตรงกลางเออชิดน้องได้เลยนะคะท่านมอบของได้เลยค่ะ
ใช่เลยครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
อ๋อ
มอบนะคะ
ขอบคุณครับ
เป็นเกียรติเป็นสี ปรบมือสิจ้ารออะไรปรบมือ และนี่นะคะคือผู้บริหารนะคะแบรนด์เบดิวิสค่ะ มองกล้องนะจ๊ะมองกล้องนะคะท่านผู้บริหารทุกท่านค่ะ ยิ้มนะคะท่าน ภาพของท่านจะอยู่ในโหมดที่ปิดเวทีตรงนี้ก่อนมาก่อน
ได้จ้ะ
สุดท้ายนี่
ครับผม
ช่อดอกไม้
ครับผม
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ๆ จากแฟนๆจากผู้บริหารพูดอะไรฝากอะไรแฟนๆกับเมดิวิสนิดนึงค่ะ
อ่า ก็ขอบคุณที่ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเรามานะครับวันนี้ก็เป็นอีเวนต์คู่อีเวนต์แรกด้วยแล้วก็อีเวนต์แรกของผมจริงๆผมรู้สึกว่าผมดีใจมากขอบคุณที่ให้โอกาสแล้วก็อย่าลืมทุกคนก็อย่าลืมไปสนับสนุน MEDIVISS ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
รักตายเลยอ่ะฉันเข้าใจแล้วทำไมเธอถึงแบบโอเคกับน้อง อ้อนขนาดนี้เนาะพี่มาร์คเชิญค่ะ
ครับผมก็เหมือนกันครับก็ขอบคุณทางแบรนด์นะครับ MEDIVISS นะครับผมก็ยังไงฝาก MEDIVISS ด้วยตอนนี้ก็จำหน่ายที่ EVEANDBOY แล้วครับสิบสี่สาขาเนาะ
ครับ
ครับผมก็ไปซื้อกันนะทุกคนสนับสนุนแบรนด์ด้วยนะครับแล้วก็สนับสนุนพวกเรานะครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับผมขอบคุณ
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะได้ข่าวว่ามากันตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่อยู่กับเรา
ขอบคุณมากนะครับ
ที่นะตรงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนค่ะ
น่ารักมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวน้องนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าเดี๋ยวน้องนะคะจะเดินไปที่ backdrop กรุณาไม่มุงนะจ๊ะไม่มุงน้องนะจ๊ะเดี๋ยวจะมีพี่ๆ staff นะคะคอยดูแลไม่มุงน้องเดี๋ยวน้องต้องไปถ่ายรูปที่ backdrop นะคะเอาเป็นว่าวันนี้ ปิดเวทีก่อนกลับบ้านปลอดภัยนะเราฝันดีสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปเชิญ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม